นี่ลยบล็อกเราเัวเพื่อนพุกดีกว่าเดมุปาพี่พคนาสราสมาติดกูปโดจาลลีเดออดเว้ยเราให้กี่ใบอะไตักงอแต่ไปที่นอปะสิะซีบลือเือดัวอาเตอร์จอบนนี้รอนอดออัพเดคกอดัวเพืนตักงอกที่เชก่อเช่าตักซอกตกขาบขัดแพเยตเรามหาตกขาอีตักงออัพเดททอดสารสอเลิกข้าสุดออนไลน์ตาขาวยไดเลยกัมพูชาดอโยต่ตบากิกูอะไรกกลั เอาเว้ได้เมเวดาอาสืคุกเลเนาะทบทบบกเนาะท่าบกท่าบกเนี่ยสื่ลาวโคเด่ไม่จะไม่จะมีล่าเนี่ยท่าละท่าบกเนี่ยอ่าตาสูตากมองอากาเตอร์อานะเมสื่เลาคลีสืลาบอลเลอานเมสืเลาะมืผาพสิาเอาวตากลืมเมลอดอ่ะ่าบ้ามาถอยเนาะมาตาดีนี่ ดอตัเสีต you know, ัสโตกมอกบลอดเดนีกับบาเมรเวดาสื่อโลหคู่หรอคผัดโลสคขเกลนเนี่ยเอาไว้ในไม่หูท่้ามาในพวกพ่อขีเอาไว้ในก็จจเตตัอุตสะาเรือมชาตินี้นเดี๋ยอดูสินนาบปดอกคุแพ่ปูกุยตซอคีซอเน่วากำเนิอพูซสาโสตรอท้าเวเมเวด้าสือเนาะเมเวดาสืเกี่ีกตัดสกมอแล้วปโลสบู ตั้งเตตัหลอดชอน่ะเือดอกปูเวสีกบลอนนปาตรอเชือบดอกเวดันเลยสื่อในซือติดต้าโซตากัมอสุในกับเลาละกออกูเวกัรปลาละกูอสัตาเปิตาปราบ้านฉนะิบลอนใหญ่ที่พวกกบวตากทรเลเมื่อสื่อเซกตาโซตากับมอสเปดูขอพูตามได้เเนาะอยากแต่ขอขอไปที่นอพาดขอขอรอบอพดเวดันเลยเปดูแต่พื่ตลุซูบะ လုသူဘာကပုကပဒပွာခာနာလီပာဟဲဂူနနဟကလလိနေဖုကကခာနဲအဝေဒမောဥခကကလက်ကူကလက်ပေါမောဥခကကလက်ကူကလက်ပေါလဲနိခပွာဂရဲနာကိုယ်ကိုယ်အကိုသာနဲပွာကမလွန်းဖိုနာကေစီကိနေအဝေဟိတခုရကိလဆုအဂိယပါလဲကစေဝေဒတာဆိုတာကမောနိလာပုကွိတဖွာကိတောတက်ဇော့ရေတဲထွဲကိတစ်ကျစ်နော်အိုကေစုခကလလေဟခူ ตะไกยเนาะถ้าบวกกับสิคุกเลือดตไกยเอาเว้ากระตูป้าพาราเวด้าป้าเดอรลิบดาเซมาเกเวด้าเลอแคบุเดียลอีบ้าชาตนาเกตัดอุตสาห์เวดาเนาะเดเอวด้าเลอเอาเวเฮกุกคนนี้ก็จะแต่จะไม่เป็กุกคนบาดอกขาดชูดอปปปะเนียขาดเลยเล็เนีเนาะดอตกระตูสกแล้เลบดูเฮกุยไงเนี่ยตลอดๆตลอดๆม่ติเกททอด้านนแต่มีวานนี ปสุปปุกาเส้นฟเนี่ยอูนอะจุนเนอร์กะควยด้เนี่ยกะต่อลท่บทแต่กรลุ่เพืเนี่ยควยนะเว้ยวยหรอเอาได้เนี่ยไม่กุเตกกะเาะดีแต่กระตูปากลาท่อเนาะควยเราเว้ยต่กซอกกเลือยเนี่ยอนเนาะแต่เวดาดินนี่ดอไม่ไม่เลยแคบีนเนี่ยเอาไว้ไปเตะจะเลย เอาเว้ไปวิไปนาเอาไวโจ้เดลิบลาเซนนาหลเนี่ยตราเีตาบตากุบักุเซ่เนาะมเมละอัตราดุต่ายากรกับปานเนาม่ควรเซเมต้องครเดินี่ยเวสะาดตัวเนาะจิบ่ะเดืซูเวตาซูตากูเวตสบตอริสอจิตเตะรับกูกลิ่นเนาะดอแค่มหาแตนนี่เนาะมือฮาลลอนูน่าเรมินิเซชินี่เนาะเอาเวเนาะกองทัพบกเนาะกว่าอามีเวดาสุโคมีดาละพลตรี วินว no. ินชทยเนาะสุวารีเอาไว้ด้านนเมื่อสึมุเลสึมุโดอากะปะโตเซตาเทเวบาคาเลขมบเดียถือท่อนลิถือท่อนแลดอตะกะโตสโกต้าดอเปล่าเลเอาไว้ด้ที่คิเบก็คิเบดอแพ้ตลอดฮกวโอเดกมิติาคซาบานีเอวด้านนี้เอาวด้านนี้เพ ประกาศรับไวได้ประตาเรตกี่ยนอ๋อน่อเตยไว้ได้เอาไว้ขาดโชบกัดอเตอร์รไว้ได้เลาคุณดอเบตาตาเกี่เตวได้แล้วประกาศโว์ราประกาศสิยปุะเอาไว้เนี่เมตากระตเลยกระบี่กระบล่น่อเมตาอื้อสาราแต่เมตตาต่อบบสิผ่านนี่อ๋อนสุขกระายกระต้ป้าพระเวเตวด้การพูชาเนี่รุกล้ำอธิปไตยของไทยอคอมมิวนเนี่ยไว้ได้โยกหลอแต่ไม่อยก่งียตาบ้าอาโคษานี่นอประกา อาครเนี่ยไปให้เราตากลืลเลปืและโอขอดาตานานยยดูดอ,อเลขห้าอพยตะดูเนี่ยเนาะเดตะาสุตทักเวลาอพยพจะดูเนี่ยเลเปตเตบาอ,อ๋อเลตาิตาม,มาเลวกมานกบ้านเมตตาม,มาเลเจอเตกกว่าวรอบครอบสุขขุมเนาะเวด้เนี่ยมอรวด้อรอบดำเนินการเนาะแต่เวด้กองาำบก ขอยืนยันว่าการปฏิบ um> ัติหน้าที่ของกองกำลังในพื้นที่ชายแดนดำเนินการด้วยรอบข้อสุขคุ้มอะโคตรเนเ่ยไมบัามาตบพัตเนี่ยไปตักกรอระไปถักกรอราปถักอะไรตัสุเอเนสายเอเนดอ๋ยวไปทำเมช่วยไวยอมจะเมบาไปก็มาล้ตัสิอยูสปัดรถรถที่รอเชก่อต่บ้าแต่ผ่าผ่าผ่าเด็กที่คอรถตั้งมาสิผ่านนีเนาะ ผไม่สารตาขาตำลอโคคนี่ปปจวุนที่เขาลาอัศว์กับบ้าผลาเราไว้ที่ขวนี่ล้อเนาะบ้ามแต่ดิลวปวจาุือโพสิฟ่านะโอ้ดอตาดูกันหน้ดอกปสจุโคสิฟ่านี่โอ้ดอตาสูจูสัจูตเป็ที่นอผาตาวิสาสุผาจิลีอาโคสันี่เนาะปัจุเปลือดดิโปัจแคนเบเดียจะดูบ้าปัะจุดเปลือจอกลอดิโซปวจาแคนเบเดียจะดูบ้าปวจจุโพเ่านะโอ้ดอต้าดกันนะ จเจ้าเตก็มีระเบียบวินัยเนาเชื่อฟังผู้บัคับชาญชอเดาะกตอตาและกับมากับเป่าข้าเก๋กับดืเน่เก๋ที่ก็อฮอดขู่ฮอดดีฮอดกัวอลอ๋์นี่หรอเอาด้านนี้อู่กูพดูตาป่พลาเนาะดอไปกับเปาข้าเวด้าไปก็อจเตก่อต่อเดะและเมก็อโจเตตาและเม meme le tata lot di lo mi ba lon eta tama ba ka mat hello pala he gu ne pa talo lo ne the tele ma ne ma ne di he ao ba o we da ne phon triwichai ai wan thai si weda ni lo no o we da me ta ka sop pot khue khi te je pho no le si khu pa do pa phla tho o we se ma tho de li blase ke le ka che de ta ko ta ko le dotiam le mukho de ho khu bo ke lo le ka pho chue weda ดเดียนี่ลอาก็พาดูใหกรตูปาพาเธอไว้ใจอ,อีเดอกกว่ากาเนิดผู้สืบันธร์นอ่เนาะไปแต้มาเลยลุกคือาคือโอเคตาปดทีน่นองระอกะเติรเนาะในเวลาตาเปดทีน่นอพระตาขาเรสาเมเกเกท่านี้นเนาะแล้กวก็จอแต้บูเนี้ในโชก็มั้ตามาเจอเลยปลกที่บุกอ,บาาอูตัอุบาอ้เนาะแท้ทิ่โดูทออในมันนตามาเจออู้ดอก ตั้งเวรีเมตาโดตัเดกที่กอเมตาสู้ท่กัตเอทีเอเลยกว่ากับเนือส้นฟ้าอกูบุเป่ได้ดูตั้งมาเจอเนี่ยเหตุกาตบบาล่นี่กัเนี่ยกับกวนนุชิเบะเลจอยู่เนาะต่การตบบากระบได้เยอะเนาะถ้าดูเมกเกอร์เนี่ยกันเนี่ยกับกวนและกัจานี่ยอาว่าที่ผู้ก่พวอาจุเฮนี่ยหตุการลุยปอเจ้ยปเอตนนนนลามอเนาะตกาตบบาตันนนก อากลานกันเน่กัแวกับหยาพอคบ้าขาเลตาชดถอยไวด้สูงมุดวยอากมาตาดูเดเคบเดียาเคนเบอรดีอเขาดูปะเฮ่อแต่ก็แวเเลยจีอู่ปะเฮ่อลีนเนาะไว้ด้ในบิดาเตรอเนบีอาอะคอมคอมแพนี่เฮเวสิอัปาสุโพเมเมตาจะบัดตกลอสารละก็เกท้าชแพโชแพคลียนอเอาเวสิ้าเนี่ ดิไวเตเนปะดัววโฮเมเวราสึเนเซเกบโดดเพื่อตาสูตังโมบ้านตาริเลอเวสิดดอติดอสโกเวราเดฮุมเซเดคัมโบเดียลุนญาตาปรูดเนอเวเลจีโอเวราเดคัมโบเดียกอรอซาเลคอมมูนิตดอฮากิมมาซีอยู่เวโจที่ประกอบเวราเนโอปาลบวกโคนูบวกโคราเดออาโพซาเนอตาเปตตาปราเยมาซาดิโดลอเวมุรอซาอนาเวดาดิโซลเปเลเวราเลตากเฮกูเนเกกอโจเตสิฟ่าอ่าหกคู่กะปี้ร้อนเน ติโปกอก็พูดเอบาติโปกอพูกะต่อล่ะกะชดควยปัวติโปจะกะเลเลเปเปเฮดาโดเมเฮลกุยาตาดมูตะกันกุสเลกะมาเซอร์เกอะฮิโปกอโพเนาะเดอะพัวมาสิ้นพานเลเลเปเปแทบบ่ได้ต้อเจตะกะดิบาติโปกอพัวกุต้อเจเนเลเลเปเปลาอะเวเนปัวติโปกอโพเซวาอื้อตาดตะเมแทอุบงราชธานีจะต่อบา ကတော့တက်တော့ဘင်းညာကချခိုးကိုဖို့တမဆလှဆုလာအတုဒခေဘဒီးယား से ພັນရောနော်အဝဲလေမေယတာပတိနောဖာအကေတော့စာဥရောစာ సే ဒကသနေနော်ဩချိုကလီလေတော်လေတော်ပေမူကုကိစုတမန်နောဖော်တေဘေရောတာယူရောပါကေအာတု